ปีศาจ Gaming TV สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิดีโอนะครับมา แนะนำเพื่อนๆ หรือว่าสอนให้คำแนะนำอะไรประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับการเล่นเกมบน iPad นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่เป็น iDevice นะครับของทาง Apple นะครับ ซึ่งสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมเนี่ย ก็มีประมาณ 2-3 รายการนะครับ เริ่มจาก 1 เลยเนี่ยอันนี้สำคัญ ก็คือคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ที่เป็นใช้การ์ดจอของ NVIDIA นะครับ ซึ่งจะรองรับ การสตรีมเกมนะครับ เปรียบเสมือนว่า iPad เราเนี่ยทำหน้าที่เป็นNVIDIA Shield นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นก็คือเป็นอุปกรณ์ที่สตรีมเกมจากคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยนะครับมาเล่น ในเครื่องพกพาหรือว่าเครื่อง NVIDIA Shield นะครับ ซึ่งการ์ดจอที่รองรับเนี่ยก็คือ GTX 660 ขึ้นไปนะครับ หรือว่า GTX 600 ผมไม่แน่ใจแต่ว่ารายละเอียดจะมีให้ดูในคลิปนะครับผม หรือไม่เพื่อนๆก็ไปเช็คในNVIDIA Geforce Experience นะฮะที่เป็นโปรแกรม ที่ทาง NVIDIA เนี่ยให้มานะครับ คู่กับการ์ดจอลองไปเช็คดูได้นะครับ มันจะมีขึ้นว่า Game Stream Ready นะครับ ก็คือพร้อมที่จะสตรีมเกมนั่นเองนะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้สตรีมบน NVIDIA Shield นะครับ เราจะสตรีมบน iPad ของเรานะครับ อย่างที่ 2 ก็คือ เราเตอร์ Wi-Fi นะครับทำการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์เรากับ iPad นะครับ ผมสมมุติว่าเป็น iPad แล้วกันนะ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือถ้ามีจอยนะครับ หรือว่า gamepad เนี่ยที่รองรับ iOS เนี่ยก็จะเล่นสนุก เพราะว่ามันมากดที่หน้า iPad เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะครับ วิธีการเข้าใช้งานเนี่ยก็คือ 1 คือ เนี่ยผมลืมบอกไปคุณต้องโหลด แอปพลิเคชันนะครับของทาง iTunes ด้วย ชื่อแอปพลิเคชันว่า Moonlight Game Stream นะฮะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม พอโหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ เราก็เข้าไปที่Moonlight Game Stream นะครับ เข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีคอมที่เชื่อมต่อกับเราเตอร์อยู่นะครับ แล้วก็ คุณก็เข้าเกมเข้าไปเลยครับ กดเปิดเกมเข้าไปเลย นะครับ ทีนี้คุณก็เข้าไป ที่ iPad ของเรานะครับ กดเข้า Moonlight Game Stream นะครับผม แล้วก็เชื่อมต่อกับคอมนะฮะ แล้วก็เลือกเกมที่เราเปิดไว้ วิธีนี้จะค่อนข้างชัวร์นะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดจาก iPad เนี่ย บางเกมมันก็ไม่ขึ้น ผมไม่แน่ใจเป็นเพราะว่าเกมมันไม่แท้หรือเปล่า หรือยังไงเนี่ยนะฮะ พอกดเข้าไปปุ๊บ ทีนี้เกมก็จะมาแล้วครับ แน่นอนว่าเราสามารถบังคับได้ตรงนี้เลยนะฮะ ส่วนการใช้งานเนี่ย แล้วก็เรื่องการปรับแต่งเนี่ย ความลื่นเนี่ย ทางโปรแกรม Moonlight หรือว่าแอป Moonlight เนี่ยก็มีมาให้นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะเอาภาพคมชัด 1080p เลยไหม เอา FPS ที่แบบ 60 เฟรมเลยหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ตั้งค่าเอา พยายามอย่าให้เกิน ผมว่าน่าจะเกิน 10 เมกได้นะ เพราะว่าเราเตอร์มันรองรับถึง 100 เมก เราเตอร์ทั่วไปนะครับ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ จะเกี่ยวกับการเชื่อมต่อระหว่าง PC กับ iDevice ของเรานะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ หวังว่าจะสนุกกัน ถ้าเกิดมี gamepad นี่สุดยอดมาก ตอนนี้กำลังเก็บเงินซื้ออยู่ เอาไว้นอนเล่น โอเค ถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยอะไร หรือว่าผมตกหล่นตรงไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ โอเค คงจะทำได้ไม่ยากเนาะ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ